พระองค์เจ้าบุตรี พระราชธิดารัชกาลที่สามไม่สนคุณสมบัติ กุลสตรี มุ่งแต่เรียนหนังสือ ภาพ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวรเศรษฐสุดาพระองค์เจ้าหญิงบุตรี พระองค์เจ้าบุตรี พระองค์เจ้าหญิงบุตรี หรือพระนามเต็มพระเจ้าราชวรวงศ์เธอ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุตรีทรงเป็นเจ้าสำนักการศึกษาซึ่งถ้าจะกล่าวถึงเรื่องการศึกษาเบื้องต้นของบรรดาพระราชกุมารและพระราชกุมารีในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้ว นามที่จะต้องกล่าวถึงควบคู่กันไปก็คือ สำนักของพระองค์เจ้าบุตรีซึ่งเป็นสำนักศึกษาแห่งแรกของพระราชกุมารพระราชกุมารีแทบจะทุกพระองค์ ภาพ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวรเศรษฐสุดาหรือพระองค์เจ้าบุตรี แม้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ก็ทรงศึกษาณสำนักนี้เป็นแห่งแรกดังปรากฏหลักฐานในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่ห้าพระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพความตอนหนึ่งว่า เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชันษาสมควรแก่การศึกษาอักขรสมัย ได้ทรงเล่าเรียนในสำนักพระเจ้าราชวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุตรี ผู้ที่ทรงเป็นเจ้าสำนักการศึกษาดังกล่าวคือ พระองค์เจ้าบุตรีซึ่งทรงได้ชื่อว่าเป็นพระราชนารีที่มีแนวพระดำริ ความสนพระทัยตลอดจนพระจริยวัตรที่ผิดแผกแตกต่างจากพระราชนารีรุ่นเดียวกันโดยสิ้นเชิง ด้วยทรงสนพระทัยเฉพาะวิชาการด้านหนังสือแต่เพียงอย่างเดียว ในส่วนวิชาตามแบบกุลสตรีโบราณอันได้แก่งานฝีมือและงานด้านประณีตศิลป์ต่างๆไม่ทรงให้ความสนพระทัยจนถึงขั้นทรงทำไม่เป็นเลยก็ว่าได้ ดังที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสพระนัดดาซึ่งเคยอยู่ในพระอุปถัมภ์พระองค์หนึ่ง ทรงกล่าวถึงพระองค์เจ้าบุตรีว่า เสด็จป้าของเราได้รับความฝึกหัดในวิชาของผู้ชายเป็นพื้น ศิลปะของผู้หญิงเช่นเย็บปักถักร้อยทำอาหารที่สุดจนเจียนหมากจีบพลู เรายังไม่เคยเห็นท่านทำเองเลย เขาว่าท่านทำไม่เป็นด้วย แต่พระปรีชาสามารถด้านการหนังสือของพระองค์ก็เป็นที่ยอมรับกันว่า ทรงเป็นพระราชนารีที่ทรงเชี่ยวชาญ แตกฉานรอบรู้อักขรสมัยและโบราณราชประเพณีอย่างดีเยี่ยมจนทรงได้รับยกย่องเป็น พระอาจารย์ พระองค์เจ้าบุตรีทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์ท้ายสุด ในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาอึ่งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พ.ศ.
สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก่อนที่จะได้ศึกษาเกี่ยวกับแนวพระดำริในพระองค์เจ้าบุตรี ซึ่งผิดแผกแตกต่างกว่าพระราชนารีพระองค์อื่นๆในสมัยเดียวกันนั้นก็น่าที่จะได้ทราบถึงเรื่องราวส่วนพระองค์เป็นพื้นฐานเสียก่อน เริ่มแต่เชื้อสายทางฝ่ายมารดาคือเจ้าจอมมารดาอึ่งซึ่งเป็นธิดาเจ้าพระยานิกรบดินทร์มหินทรมหากัลยาณมิตร เป็นผู้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ครั้งยังทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ครั้งนั้นเจ้าพระยานิกรบดินทร์เดชา ยังเป็นเพียงเจ้าสัวโตพ่อค้าสำเภาที่มีชื่อเสียงได้ถวายตัวเข้ารับราชการสนองพระเดชพระคุณในหน้าที่ดูแลผลประโยชน์การค้าสำเภาหลวง จนกิจการเจริญรุ่งเรืองผลประโยชน์งอกเงย เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยถึงกับทรงออกพระโอษฐ์ดำรัสว่าเจ้าสัวโตเป็นมิตรที่ดีคนหนึ่งของพระองค์ และเมื่อโปรดพระราชทานนามบรรดาศักดิ์ก็ทรงให้มีความหมายตามที่ทรงมีพระราชดำรัส คือเจ้าพระยานิกรบดินทร์มหินทรมหากัลยาณมิตร และยิ่งมีความเกี่ยวพันกันใกล้ชิดขึ้น เมื่อเจ้าพระยานิกรบดินทร์เดชาถวายธิดาสาวคือคุณอึ่งเป็นบาทบริจาริกา ความที่คุณอึ่งเป็นธิดาเจ้าพระยาผู้มีทั้งทรัพย์และอำนาจ จึงเป็นเจ้าจอมที่ทุกคนให้ความยกย่องและยำเกรง แม้จะสิ้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวไปแล้ว ในนวนิยายเรื่องแอนนากับพระเจ้ากรุงสยาม ซึ่งนางแอนนาเลียวโนเว่นเป็นผู้แต่งขึ้นนั้นมีเรื่องราวตอนหนึ่งที่เกี่ยวกับเจ้าจอมมารดาอึ่งและพระองค์เจ้าหญิงบุตรี ซึ่งแม้นวนิยายเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น แต่สภาพแวดล้อมอันได้แก่สถานที่หรือบุคลิกเด่นของตัวละครก็น่าที่จะมีเค้ามูลแห่งความเป็นจริงอยู่บ้างไม่มากก็น้อย นางแอนนาได้กล่าวถึงละออทาสคนหนึ่งของเจ้าจอมมารดาอึ่ง ซึ่งยกให้เป็นข้าหลวงพระองค์เจ้าหญิงบุตรี ได้ลักลอบรักใคร่กับแขกพ่อค้าผ้า จนถูกจับจองจำแอนนาเข้ามามีบทบาทเกี่ยวข้องด้วยการช่วยถวายฎีกาขอให้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงช่วยละออให้เป็นอิสระ ในเรื่องบรรยายเกี่ยวกับเจ้าจอมมารดาอึ่งและพระองค์เจ้าหญิงบุตรี ว่า เจ้าจอมมารดาอึ่งเป็นธิดาของครอบครัวที่มีชื่อเสียงครอบครัวหนึ่งในกรุงเทพมหานคร และเป็นเจ้าจอมมารดาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ ครอบครัวของเจ้าจอมมารดาอึ่งมีอำนาจมากในราชสำนัก แล้วตัวท่านเองก็มีตำแหน่งสำคัญในวัง เมื่อมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นใครจะเรียกให้ท่านมาหาไม่ได้นอกจากจะมีพระราชหัตถเลขาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องนี้มีหลักฐานในพระราชพงศาวดารรัชกาลที่ห้าว่าได้แต่งตั้งให้เจ้าจอมมารดาอึ่งเป็นท้าวสมศักดิ์นางแอนนายังได้บรรยายต่อไปว่าพระองค์เจ้าบุตรีเป็นเจ้าจอมที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดปรานมากพระองค์หนึ่งแต่ไม่มีหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้ปรากฏในประวัติศาสตร์ไทย นางแอนนาได้บรรยายถึงเจ้าจอมมารดาอึ่งต่อไปอีกว่า เจ้าจอมมารดาอึ่งเป็นพระอาจารย์ของพระนางรำเพยพระมารดาของเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เจ้าจอมมารดาอึ่งจึงเป็นผู้มีอำนาจมากในวัง นอกจากนี้ใครๆก็ยังยกย่องสรรเสริญท่านว่าเป็นผู้ฝึกสอนพวกที่อยู่ในวังให้มีกิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อย และเจ้าจอมมารดาอึ่งสามารถแต่งบทกลอนที่ไพเราะ หลักฐานเอกสารที่เกี่ยวกับเรื่องนี้มีว่า ครั้นกรมหมื่นมาตยาพิทักษ์สิ้นพระชนม์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับบรรดาพระโอรสธิดาซึ่งล้วนแต่ยังทรงพระเยาว์อยู่ทั้งนั้นเข้าไป ทรงทำนุบำรุงเลี้ยงไว้ในพระบรมมหาราชวังอยู่ที่พระตำหนักตึกกับพระองค์เจ้าละม่อมโดยมากแต่สเด็จพระบรมราชชนนีของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านั้นพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าบุตรีทรงรับทำนุบำรุงอีกชั้นหนึ่ง จากเรื่องราวดังกล่าวพอจะอนุมานได้ว่าพระองค์เจ้าบุตรีทรงอยู่ในแวดวงของผู้ที่สนใจและใฝ่รู้ทางด้านหนังสือตลอดจนเรื่องเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมปฏิบัติของชาววังตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ สาเหตุอีกประการหนึ่งที่ทำให้ทรงใฝ่พระทัยในทางหนังสือมากกว่าความรู้ของกุลสตรีก็น่าจะเนื่องมาแต่สภาพแวดล้อมที่ว่าเจ้าจอมมารดาอึ่งเป็นเจ้าจอมที่ถือตัวว่ามีอำนาจร่ำรวยจึงมักไม่ใคร่คบค้าสมาคมสังสรรค์กับเจ้าจอมคนอื่นๆเป็นเหตุให้พระองค์ไม่มีโอกาสได้สมาคมกับพระราชนารีรุ่นเดียวกัน จากสภาพแวดล้อมดังกล่าวน่าจะมีส่วนสำคัญกับพระนิสัยของพระองค์เจ้าบุตรีดังที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงเล่าไว้ว่าท่านประพฤติพระองค์เป็นหลักไม่หยุมหยิมได้ชื่อว่าเป็นคนดุไม่เคยเห็นท่านทรงพระสวนจนเอาไว้ไม่อยู่หรือแสดงเสียพระหฤทัยจนวิกา ภาพสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสวัดบวรนิเวศวิหาร ประกอบกับช่วงเวลาที่กำลังทรงเจริญพระชันษานั้นวิทยาการสมัยใหม่อันมีวิชาหนังสือเป็นหลักได้หลั่งไหลเข้ามาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนข้าราชการฝ่ายหน้าได้พากันตื่นตัวรับวิทยาการสมัยใหม่ซึ่งตรงกันกับความสนพระทัยของพระองค์เจ้าบุตรีอยู่แล้ว เมื่อทรงมีโอกาสพระองค์เจ้าบุตรีจึงทรงแสวงหาความรู้เหล่านั้นอย่างเต็มที่ แต่อย่างไรก็ตามความเป็นขัตติยราชนารีของพระองค์ยังจำกัดไว้มิให้พระองค์ได้ทรงรับรู้วิทยาการใหม่ๆเท่าเทียมกันกับบุรุษจึงทรงเชี่ยวชาญเฉพาะอักขระสมัยหนังสือไทย ประเภทธรรมตำนานวรรณคดีมีโคลงฉันท์กาพย์กลอนกลบทต่างๆอันเป็นวิชาเหมาะแก่สตรี นอกจากนี้ยังทรงศึกษาเกี่ยวกับวิชาเลขอย่างไทย วิชาดาราศาสตร์จนทรงสามารถสอนลูกศิษย์ให้มีความรู้วิชาดังกล่าวเป็นพื้นฐานเบื้องต้น
พวกมึงไม่ไปเขาเหรอ
ความเชี่ยวชาญด้านภาษาไทยของพระองค์เจ้าหญิงบุตรีเป็นที่ยอมรับและเลื่องลือกันว่า
เผื่อได้ปู่
แม้ข้าหลวงในสำนักก็มีความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาไทยอย่างสละสลวยดีเยี่ยม
ไปดูเฉยๆก็พอแล้ว
จากข้อเขียนของนางแอนนาตอนหนึ่ง กล่าวถึงคุณสมบัติของละออข้าหลวงพระองค์เจ้าหญิงบุตรีว่า
ไม่มีอะไรเขาไม่มีตู้
เป็นผู้รู้จักเลือกใช้คำที่ไพเราะในการเล่าเรื่อง และการพรรณนาความงามของธรรมชาติ
มันเพิ่งจะผ่านไปตะกี้นี้
ทำให้นางนึกได้ว่าหล่อนอยู่ในวังมาตั้งแต่เด็กๆและได้เรียนวิชาการช่างต่างๆตลอดจนรู้จักเขียนคำกลอนได้อย่างไพเราะ
เออ เขาเพิ่งจะเสร็จกันไปตะกี้นี้แหละยังไปอีก
พวกเจ้านายในวังคงจะได้อบรมสั่งสอนพวกข้าหลวงให้มีความรู้ความสามารถ
จะดี ไม่มี
นอกจากจะทรงเป็นพระอาจารย์ถ่ายทอดวิชาความรู้เบื้องแรกแก่เหล่าพระราชกุมาร กุมารีแทบจะทุกพระองค์แล้วในท่ามกลางน้ำพระทัยที่เข้มแข็งจนกล่าวกันว่าเป็นคนดุนั้น พระองค์เจ้าหญิงบุตรีก็ทรงมีพระอารมณ์อันละเอียดอ่อน ละเมียดละไมโปรดการกวีทรงเชี่ยวชาญการพระนิพนธ์โคลงฉันท์กาพย์กลอนเป็นที่ยอมรับกันในหมู่จินตกวีแห่งพระราชสำนัก แม้จะไม่มีหลักฐานผลงานปรากฏแต่จากการที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงพระราชนิพนธ์ ลิลิตนิทราชาคริต และโปรดให้จินตกวีมีชื่อในสมัยนั้นช่วยกันตรวจแก้ใบหน้าแท่นนั้น พระองค์เจ้าบุตรีทรงเป็นจินตกวีหญิงเพียงพระองค์เดียวที่ทรงได้รับเลือก ท่ามกลางจินตกวีชายซึ่งประกอบด้วยกรมหลวงพิชิตปรีชากรพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อย และกรมพระสมมติอมรพันธ์ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงพระปรีชาสามารถด้านอักษรศาสตร์ของพระองค์เป็นอย่างดี และถึงแม้จะมีพระอุปนิสัยที่ไม่โปรดสั่งหยุมหยิม แต่ก็ทรงมีพระจริยวัตรที่อ่อนโยนละมุนละม่อม ดังปรากฏหลักฐานว่าทรงเป็นพระราชธิดาที่ทรงรับหน้าที่เป็นองค์ราชูปัฏฐากรในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชชนก และในหน้าที่นี้เองได้ทรงนำหม่อมเจ้าหญิงพระธิดากรมหมื่นมาตยาพิทักษ์ซึ่งอ่อนพระชันษากว่าประมาณหกปีเข้ามารับใช้สนองพระเดชพระคุณในสมเด็จพระบรมอัยกาธิราช หน้าที่อยู่งานพัดเป็นที่พอพระราชหฤทัยจึงพระราชทานนามว่ารำเพยซึ่งในกาลต่อมาก็คือสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี พระราชชนนีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือเมื่อครั้งสมเด็จกรมพระยาสุดารัตนราชประยูร พระบรมวงศานุวงศ์ผู้ใหญ่เป็นที่นับถือในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระประชวรกระสอบกระแสนานถึง สิบเอ็ด ปีพระองค์เจ้าหญิงบุตรีก็ทรงทำหน้าที่พยาบาลรักษาดูแลเอาพระทัยใส่ตลอดมา จนกระทั่งเสด็จสวรรคตเป็นที่ประจักษ์ชัดถึงน้ำพระทัยที่งดงามและพระจริยวัตรที่อ่อนโยนละมุนละม่อม ด้วยพระจริยวัตรที่น่าชื่นชมและพระปรีชาสามารถด้านอักษรศาสตร์เป็นเลิศ ทำคุณประโยชน์แก่บ้านเมืองทั้งทางตรงและทางอ้อม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดสถาปนายกขึ้นเป็นพระเจ้าอัยยิกาเธอกรมหลวงวรเศรษฐสุดาพระองค์เจ้าต่างกรมฝ่ายในและทรงยกย่องดำรงฐานะพระบรมราชวงศ์ชั้นผู้ใหญ่จนตลอดพระชนชีพ เช่นครั้งที่ทรงประกอบพระราชพิธีเฉลิมพระที่นั่งอัมพรสถาน ในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า แม้กรมหลวงวรเศรษฐสุดาจะทรงเจริญพระชันษา คือ เจ็ดสิบเก้า พรรษาเสด็จพระดำเนินไม่ใคร่ไหวแต่ก็ยังโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมยกย่องพระเกียรติยศให้ทรงรับหน้าที่ลาดพระยี่ภูพระแท่นบรรทม และถวายหินบทในพระราชพิธีด้วย พระองค์เจ้าหญิงบุตรีกรมหลวงวรเศรษฐสุดาสิ้นพระชนม์ด้วยพระโรคชราเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ พระชนมายุ แปดสิบ พรรษา ถึงแม้เวลาจะผ่านไปแสนนานแต่แนวพระดำริอันแปลกแยกจากสมัยและพระกรณียกิจอันเป็นคุณแก่ประเทศชาติ โดยผ่านทางเหล่าศิษย์สำนักพระเจ้าราชวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุตรีซึ่งถือกันว่าทรงเป็นครูคนแรกนั้นยังคงเป็นที่จดจำและเล่าขานสืบมาจวบจนปัจจุบัน